ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้น และเขาก็มีความคิดเห็นตรงกับผมเลย ว่าน่าจะมีปัญหาที่ตัวเครนในล็อตนี้ เพราะมันเป็นกลุ่มบริษัทเดียวกันที่ก่อสร้าง เมื่อวานนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับพี่น้องประชาชนที่เดินทางโดยรถไฟขบวน 21 จากกรุงเทพมหานครไปอุบลราชธานี ก็ไปประสบอุบัติเหตุเครนถล่มทับตู้ขบวนรถไฟที่บ้านถนนคดอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ทำไมมันเกิดเหตุสองกรณีพร้อมกัน และเป็นเรื่องเครนด้วย เมื่อวานได้มีโอกาสคุยกับวิศวกร ก็สอบถามกันแบบตรงๆเลยครับว่า เอ๊ะ ทำไมเครนมันถล่ม มันเป็นไปได้ไหมว่าเป็นการประมาทเลินเล่อ วิศวกรบอกว่าเครนที่ใช้ในการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยเขาจะทำเพื่อรับน้ำหนักที่จะยกเนี่ยมากกว่าน้ำหนักจริงเนี่ย 300% เช่นน้ำหนักจริง 100 จะต้องทำให้เครนเนี่ยรับน้ำหนักได้ 300 ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้น และเขาก็มีความคิดเห็นตรงกับผมเลย ว่าน่าจะมีปัญหาที่ตัวเครนในล็อตนี้ เพราะมันเป็นกลุ่มบริษัทเดียวกันที่ก่อสร้าง เป็นการได้สัญญาจากบริษัทเดียวก็คืออิตาเลียนไทย ส่วนอิตาเลียนไทยจะไปขายสัญญาพ่วงให้กับบริษัทไลเวย์นัมเบอร์ 10 เหมือนที่มันเคยถล่มอยู่ที่พระราม 2 แล้วไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มเดียวกันไหมหรืออาจจะเปลี่ยนชื่อเรื่องนี้ต้องสืบลงในรายละเอียด แต่ปัญหาไม่ใช่วิธีการก่อสร้าง ปัญหาคืออุปกรณ์ที่มาใช้รับน้ำหนัก นี่วิศวกรเห็นตรงกันกับผมเลย ผมก็ชี้ว่าไม่น่าจะเกิดจากปัญหาของการคำนวณหรือปัญหาของวิธีการก่อสร้าง เพราะเป็นการก่อสร้างในระบบมาตรฐานที่ต้องใช้เครนยกเอาบล็อกคอนกรีตที่ทำสำเร็จรูปไว้มาต่อกันเป็นถนน ดังนั้นก็จึงมุ่งไปสู่จุดเดียวครับ นั่นคือคุณภาพของเหล็กที่นำมาผลิตเครนว่ารับน้ำหนักได้ตามที่กำหนดไว้หรือไม่ เช่น รับน้ำหนักได้มากกว่าน้ำหนักที่ยก 300% ถ้ายกน้ำหนักท่อนละ 70 ตัน เครนนี้จะต้องรับน้ำหนักได้ 210 ตันอย่างนี้หรือกำหนดไว้ว่าจะต้องยกบล็อกคอนกรีตที่ต่อกันเนี่ยบล็อกหนึ่ง100 ตัน ก็ต้องรับน้ำหนักให้ได้ สูงสุด ถึง300 ตัน เรื่องนี้ไม่ยากครับนำ เหล็กที่ใช้เป็นคานและตัวประกอบของเครนเนี่ย ไปตรวจสอบดูก็รู้ว่า มันตรงตามสเปค ที่กำหนดไว้ ว่าเครนสามารถรับน้ำหนักมากกว่าน้ำหนักที่ยกได้ 300% จริงหรือไม่ ไปดูแรงดึงแรง ต้านทาน เหมือนกรณีที่ย้อนไปถึง อาคาร สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มนี่แหละครับ คล้ายกันเลย ปัญหานี้อยากจะให้ทาง กระทรวงอุตสาหกรรม และกระทรวงคมนาคม พร้อมกับต้นเรื่อง ก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทย พุ่งเป้าไปตรวจ คุณภาพ ของเหล็กที่มาใช้ทำเครนผมว่ามันไม่สามารถจะ รับน้ำหนักหรือยกน้ำหนักได้ตามที่มาตรฐานกำหนดไว้นะ เพราะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเหล็กมันล้า เหล็กมันไม่เหนียวแล้วเหล็กมัน แรงดึงไม่เหลือแล้วมันก็หลุดมันก็ขาดมันก็ร่วงเหมือนกรณีถนนพระราม 2เหมือนกัน เมื่อเช้านี้ดังนั้นอยากให้โฟกัสไปจุดนี้เพราะ ตั้งแต่มีกรณีที่นำเหล็ก ไร้คุณภาพ ที่รัฐบาลจีน ประกาศ จัดการนี่6 ล้านตันเนี่ย แล้วเหล็กพวกนี้มันกระจายออกไปทั่วโลก มาประเทศไทยไหม เพราะว่าส่วนใหญ่ ก็มาทางไทยไปทางแอฟริกาที่บริษัท ที่ผลิตเหล็กที่มันไม่ได้มีมาตรฐาน ไปส่งขายนี่ตึกถล่มกัน รัฐบาลจีนสั่งจัดการเด็ดขาดและไอ้เหล็กที่มันผลิตเกินไว้นี่ประมาณ6 ล้านตันเนี่ย มันถูกขนออกไปจากจีนไปส่ง ขายไปทั่วโลกแล้วเหล็กรีดร้อนตัวนี้นี่ไอ้เส้นเหล็กกลมๆเนี่ยมันเข้ามาไทยหรือไม่ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ กระทรวงอุตสาหกรรมเคย ดำเนินการแต่สุดท้ายเรื่องก็เงียบหายไป ดังนั้นจึงอยากจะบอกกับ พี่น้องประชาชนนะครับเราต้อง เร่งรัดกดดันให้หนึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมกรมทางหลวงและ กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยสำนักมาตรฐานมอก.เนี่ยไปดูซิว่ามัน เป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ไอ้เหล็กที่นำมาผลิตเครน นี่คือสิ่งที่จะต้องดำเนินการ